แกงหน่อไม้แซ่บๆจ้า
แกงหน่อไม้ไง
ค่ะ ก่อนอื่นก็จะมาฝานหน่อไม้ก่อนนะจ๊ะ หน่อไม้นี่เป็นของแบบที่ปลูกเองเลยนะคะ กิมซุงนะคะ ปลูกอยู่นานะคะ แล้วก็คั้นน้ำยานางนะคะ หลังบ้านดกดกเลยค่ะ แล้วเราก็มากรองนะคะ เอาแต่น้ำมันนะคะ เนี่ยมีประโยชน์มากนะคะ น้ำยานางเนี่ย แล้วก็แม่เพิ่นเก็บผักอีตู่มาหลายหลายนะคะ แล้วก็มีไข่มดแดงที่หน่อยเก็บไว้นะคะ ในช่องฟรีซ แล้วก็ตำหอมแดงพริกนะคะนะคะ แล้วก็มีเห็ดที่เป็นก้อนๆเนี่ย แม่เพิ่นแช่ไว้ในช่องฟรีซน่ะก็เอามาแกงรวมกันนะจ๊ะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็เอาทุกอย่างไปรวมกันเลยนะคะ ใส่น้ำปลาแดก ใส่ผงนัวนะจ๊ะ แล้วก็หน่อยแช่ข้าวเบียร์ไว้นะจ๊ะ แล้วก็มาตำข้าวเบียร์ใส่ไปนำนะคะ จะได้นัวนัวเหนียวเหนียวนะคะ แล้วก็พอเดือดเดือดอีกก็ไข่มดแดงนะคะ หน่อยใส่เกลืออีกนิดนึง แล้วก็ใส่ผักที่แม่เก็บผักคะแล้วก็ยอดผักหวานหน่อยนึงหลังบ้านมาให้นะจ๊ะ แล้วก็ใส่ใบผักอีตู่นะจ๊ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงนะคะ ใส่เห็ดนำจ้า หอมแบบแซ่บหลายนะคะ นี่หน่อยกำลังชิมนะคะ มันนัวมาก นัวปลาร้ามาก ไข่มดแดงกัดตึ๊บตึ๊บแตกตึ๊บตับตึ๊บตับในปากนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วหน่อยก็ห่อไปให้แม่ยายวินนำนะจ๊ะ เสร็จแล้วน่ากินไหมคะ แล้วหน่อยก็ทอดหมูแดดเดียวด้วยนะคะ กับข้าวเหนียว แล้วก็จับจักรยานคู่ใจนะคะ ก็ขี่จักรยานไปเลยค่ะ เพราะว่าบ้านแม่จะอยู่อีกฟากถนนหนึ่งนะจ๊ะ อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะจ๊ะ มาถึงกินข้าวพอดีเลยจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ